สวัสดีค่ะไหว้พระวันวันนี้วันพ่อค่ะทุกคน ไหว้พระวันพ่อจ้า ที่วัดโพชัยจ้า พาไปเดินดูโอ้คนมุงหลังคาให้แล้วแล้วตอนนั้น ดอกไม้ที่สวยงามค่ะทุกคน ดอกไม้เริ่มเหี่ยวแล้ว พาพี่น้องย่างเบิ่งความสวยความงามจ้า เมืองท้าวเวสสุวรรณค่ะทุกคน ขออนุญาตนะคะ น้ำตกสวยงาม กุหลาบแดง ท้าวเวสสุวรรณถ้าใครมากราบไหว้กุหลาบแดงนะคะ สวยงามไหมคะทุกคนน้ำตก ตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะน้ำตกที่สวยงามจ้ามากราบไหว้นะคะทุกคน จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ